วันที่สิบหกคน
ได้ประมาณยี่สิบล้านครับเต็มที่
เดี๋ยวใส่เลย
ใส่เลย
ใส่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่นี่ครับนี่เงินครับจะใส่กระเป๋านะครับ
ใส่เลย
เงินจะใส่กระเป๋านะครับนี่ใส่ได้ยี่สิบล้านนะครับ
ยี่สิบล้านกระเป๋านี้
กระเป๋านี้ยี่สิบล้านนะครับนี่ ครับ
สไลด์มา
ตอนนี้วันนี้จุดราศีสไลด์มาร่วมงาน
เราก็เลย
เปิดศูนย์ ที่คาตูมนะครับจุดคาตูมบังเอิญนะ ทางสมาคมได้มาก็เลยมอบโลงศพทางเอาเอาจากของ
จาก
คาตูมคาตูม
ไป standby ที่ราศีไปช่วยศพที่ลำบากยากไร้อีก
ครับสองใบ
สองใบ
แล้วก็มีผ้าขาว
ผ้าขาว
ผ้าขาวมีซิป มีทุกอย่างพร้อมอุปกรณ์ให้พร้อมครับ
ตอนนี้ครับ
โตตังกาปา จันโทปนะวิโภคะเลอภิเสเก
ขออนุญาต
อายุยืนยาว
กราบขอบพระคุณแทนเจ้าหน้าที่นะครับสมาคมอัศดิน
ครับ ขวัญถุงขวัญถุง
เดี๋ยวเสร็จพิธีนะครับเรามี
เจนีนะคะเจนีสุพนีนันทิรุ
แล้วก็
ได้ไหม
ได้ได้ได้ขึ้นครับเดี๋ยวเราขึ้น
เอามารับตรงนี้
ให้พี่จูให้พี่
ผ้าขาวห่อศพนี่เห็นไหมนี่
ครับ
คุณจิรวัตรทิพย์พิมานพี่แดงสิบสองล้านนั่นนี่พี่แดงเห็นนะนะ
ครับ
พันที่แปดนะพี่แดง เก่าที่สุดถูกที่สุดแต่ไม่แน่นะถ้าพี่แดงถูกอีกรอบพี่แดงจะให้อีกพี่แดงรางวัลที่หนึ่งนะสิบสองล้านเนี่ยตัวนี้นะอ่ะมอบ
ค่าน้ำมัน
ค่าน้ำมันอีกหนึ่งพัน อ่ะมอบ
ผ้าขาว
ขาว
อันนี้มอบผ้าซิป
อ่ะพี่ตูนมอบซิปห่อศพ
ซิปแล้วก็
อ่ะคุณจอยมามอบถัง
ไปกับลูกไหม
เอาหาไปจากไหนบอกแกใช้เอง
การสมาคมอัสดินนะพี่มิกนะ มอบเงินทำบุญ สามพัน บาทเป็นบุญต่อบุญนะไปช่วยเหลือเกื้อกูล เพื่อนมนุษย์สงเคราะห์ศพต่อไปนะครับ
ก็มี เพื่อใช้จ่าย มี อ่าต่อไปครับ
ทันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังบุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง
สาธุจ้ะ
เพิ่งเข้ามาใหม่โรงงานนะครับ